บริเวณที่กระแสน้ำเย็นลอยขึ้นมา จะส่งผลให้ระบบนิเวศภายในแผ่นดินในภูมิอากาศแบบ
การหมุนเวียนของน้ำในมหาสมุทรทะเลทรายและกึ่งทะเลทราย
เกิดผลกระทบของกิจกรรมมนุษย์ต่อสิ่งแวดล้อมและมนุษย์นั้นมีหลากหลาย เช่น การใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างสิ้นเปลือง ทำให้เกิดมลพิษทางอากาศ น้ำ และดิน ซึ่งนำไปสู่ปัญหาสุขภาพ โรคภัย และภัยธรรมชาติที่รุนแรงขึ้น การเปลี่ยนแปลงของระบบนิเวศส่งผลกระทบโดยตรงต่อชีวิตมนุษย์ ทำให้เกิดความสูญเสียทั้งทางเศรษฐกิจและคุณภาพชีวิต โดยยกตัวอย่างในช่วงฤดูหนาวเขตที่มีอากาศอบอุ่นกระแสน้ำเลียบชายฝั่งจะทำให้อุณหภูมิของอากาศบริเวณนั้นอุ่นกว่าปกติ อากาศในแต่ละพื้นที่แตกต่างกันจากกระแสน้ำแม้จะอยู่ในละติจูดเดียวกัน เช่นยุโรปเหนือน้ำทะเลจะไม่เป็นน้ำแข็ง แต่บริเวณเกาะกรีนแลนด์น้ำทะเลจะเป็นน้ำแข็งและมีอากาศหนาวเย็น ตัวอย่าง อิทธิพลของกระแสน้ำที่มีต่อภูมิอากาศ เช่น ทะเลทรายคาลาฮารี ประเทศบอตสวานา มีความแห้งแล้งมากเนื่องจาก มีกระแสน้ำเย็นจากขั้วโลกใต้ไหลผ่าน บริเวณที่กระแสน้ำอุ่นและกระแสน้ำเย็นไหลมาบรรจบกัน เช่น บริเวณที่กระแสน้ำดูโรชิโอไหลมาบรรจบกับกระแสน้ำโอยาชิโอที่ทะเลญี่ปุ่น เรียกว่าคูรินแบง